<laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดีนะครับ นี่เราจะมาดู <laughs> วิธีการแกะแบต iPhone แบบบ้านๆเลยทุกคน ระวังนะเชาะระวัง ดึงก่อนดีกว่าเจ
ดึงไหน
ไม่หาแนบมาเกี่ยวตรงนี้ขึ้นมาสักนิดก่อน นี่เรามาดูกันนะครับ ผมนี่เป็นเทรนเนอร์นะทุกคน นี่ก็เป็น iPhone 12 Pro ใช่ไหมตอนนี้
12 Pro Max
12 Pro Max ทุกคนจะแกะแบตเตอรี่มาเขียนนะครับนะเรามาดูกัน น้องเจหาผ้าลงดีกว่า เชื่อพี่
น่าหรอ
นี่ไงนี่ผ้าอ้อมอันนี้อันเล็กสมุดก็ได้
สมุดแล้วกัน
คือต้องลองนะทุกคนกันพลาดนะ เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะซ่อมหน่อยนี่คือทำกันสดๆนะทุกคน นี่เราพยายามเขี่ยพลาสติกมันออกนะแต่โดยมากแล้ว 90% ไม่ออกนะทุกคน แต่อยากให้ลองดู คลิปนี้อาจจะไฟลุกได้นะ
<laughs> พี่มันอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> ลองดู
พี่วันพูดกลัวอะไรเนี่ย
ไม่มันหลุดแล้วแบบนั้นก็งัดดิ
นั่นเลยเหรอ
งัดเบาๆนั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็ถ้ามี เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวไฟลุก
<laughs>
นี่ทุกคนมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนจะเปลี่ยนแบตแต่ละครั้งนี่ผมจะบอกเลยหนึ่งเสี่ยงไฟลุกนะ
เป่าลมร้อนดีไหมเนี่ย
แล้วแต่เลยเอาเจลองเป่าดู ดีทุกคน
แต่เป๊ะ
มันก็เป็นไปได้นะ <laughs> นี่เป่าลมร้อนก็ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ นี่วิธีการแกะแบบบ้านๆเลยนะทุกคน โอ้โหมันทำมาเหนียวแน่นหนึบมาก ใครคิดว่าง่ายเอาดิคนไม่เคยทำอ่ะรู้เรื่องเลย ดูนะครับดู จับงูง่ายกว่าอีกนะว่าเนี่ย
โคตรแข็งเลย
นี่มันเหนียวนะทุกคนปัญหาคือมันเหนียว ใครที่งัดแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ต้องชำนาญนะเอาความร้อนต่อ <laughs> ทุกคนเป่าอีก12 Pro Max นะทุกคนเปลี่ยนแบตทีนึง คิดดูดิมันเสี่ยงขนาดไหน ตัวนี้อาการมันคือค่ามันยังไงนะเจอธิบายเลย
อ่า ให้อธิบายเลยเหรอ <laughs> ค่าแบตมันต่ำครับ
ค่ามันเป็นยังไงนะ มันไม่สุขภาพแบตไม่ร้อยใช่ไหม
มันมีอยู่ ใช่
นี่คือสุขภาพแบตไม่ร้อย
เราจะมาทำให้มันร้อย
เราจะมาทำให้มันร้อยแต่ปัญหาคือก่อนจะทำไอ้ทำมันร้อยมันง่ายไอ้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน
<laughs> อยู่ตรงการแกะเนี่ย
เจ นี่ทุกคน หลังจากโผล่มาแล้วเราใช้วิธีการปั่นเพื่อจะเอากาวออก นี่ แซะออกมาใหม่แซะออกมาใหม่ แล้วก็ให้เห็นเนื้อกาว กาวมันก็จะหลุดติดออกมา คือเราไม่เห็นนะตอนนี้ทุกคนแต่ว่าคนที่ทำเขาเห็นว่าเนื้อกาวมันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็
ผมก็ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นนะงัดนี่งัดอีกนิดนึงให้เห็นเนื้อกาวแล้วก็ปั่นออกมาทีละนิดทีละนิด
ไม่มีอะไรติด
ไม่เจ อย่าไปดูด้านข้างนี่เสาอากาศอยู่ด้านข้าง
ช่างก็แกะ ครั้งแรกตื่นเต้น
ช่างก็ตื่นเต้นนิดนึง นี่ทุกคนนี่ปั่นกาวออกมาแล้วนะทุกคน นี่ มันก็จะหลุดเท่าที่จะหลุดได้นะทุกคนแต่หลังจากมันหลุดตรงนี้เราจะเซาะได้ง่ายขึ้น โคตรเหนียวเลยนะทุกคนผมจะบอกเลยใครไม่เคยทำอ่ะโอ้โหบรรยายด้วยคำพูดไม่ได้อะทุกคน
<laughs> ดึงอย่างยาก
นี่ พาออกข้างก็ได้ดิ พาออกข้างมาพามาเลยนั่นแหละหมุนเลยหมุนเลย นี่ หมุนไปเรื่อยๆเจเดี๋ยวมันหลุดเองหมุนไปหมุนไป
ครับ
ย้ายมันขาดย้ายมันขาดที่ถ้าไม่ขาดที่ปื๊ดเลยนะฝั่งนี้ นี่ทุกคน
อือหือ ยังเหนียวได้ขนาดนี้
<laughs> พี่ทุกคน เรียบร้อยทุกคนขาดแล้วเดี๋ยวต้องหาที่ใหม่ โอเค เดี๋ยวจัดการก่อน ทุกคน ต้องใจเย็นขนาดไหนอะทุกคนมันกาวมันจะอยู่ทั้งแผ่นเลยนะ ม้วนมาเลยกาวเยอะนะครับผมจะบอกไว้เลยกาวตัวนี้โคตรเหนียวเลยไม่รู้ Apple ไปทำมาได้อย่างไรหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะแกะแบตเสร็จเราก็จะไปทำเขียนสุขภาพแบตใหม่เนาะ มันจะมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเขียนนะครับ ไม่ง่ายนะครับใครบอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone 12 Pro Max ง่าย แต่หลายคนมีเครื่องมือแต่ในกรณีที่ไม่มีเครื่องมือ เอ้าเจซื้อไพ่มาแล้วเหรอ
ใช่ พี่ไม่อยู่ไงเลยสั่งมาเลย
อ๋อโอเค นี่ทุกคน ถ้าเราหมุนแบบนี้ได้นะโอกาสรอดสูงนะ นี่หมุนไปเรื่อยๆน้องใจเย็นๆนี่กาวมันเยอะนะบอกไว้ก่อนเลยกาวเยอะมาก
เห็นไหมสั่งข้าวผัดปูหน่อย
นี่ทุกคน นี่พอเราเริ่มหมุนออกมานี่มันก็จะพันกันทีนี้มันก็จะดึงออกมาทั้งหมดนะครับ ใครจะแกะแบตเตอรี่ iPhone 12 Pro Max เปลี่ยนเองต้องดูคลิปนี้ดีๆนะ ขาดทุกคน <laughs> ขาดอีกแล้วทุกคนต้องงัดมาอีกงัดให้เห็นขาวๆนะทุกคน
นะยังพอ
เอาอันนั้นออกก่อน
ได้
นี่เพื่อนๆคิดดู กาวโว้ยโคตรเหนียวเลย Apple เอ้ย
โตตะละเหนียว
นิดทีละนิดทีละนิด
นี่ถ้า ขึ้นมา
นี่หลุดมาเยอะแล้วนะแค่นี้ นั่นไงออกมาแล้ว พอกาวมันเหลือน้อยนี่มันหลุดง่ายอะทุกคน ใครคิดว่าทำเองได้ลองดูครับ ลองดูแล้วใครคิดว่ามาที่ช่างแล้วเพลงก็ลองดูครับ ไม่มูนะทุกคน
ไว้ออกมา
เราใช้วิธีหมุนเกลียวนะ เอาฝั่งนี้ออกก็ได้ไหม ช้าๆไม่ต้องรีบเพราะว่ากาวมันไปเทอยู่ฝั่งเหลือกาวอยู่ฝั่งเดียวแล้ว ทิ่มดีๆนะ เดี๋ยวหาว่ารอไม่เตือนนะ บางครั้งเขาก็เกรงเนาะ ทำแบบนี้งานมันนั่นแหละ งานมันรัดตัวเองเขาเรียกงานมันรัดตัวเอง นั่นแหละพอได้แล้วเห็นไหมครับเราก็หมุนมาเรื่อยๆเจไม่ต้องรีบหมุนมาเรื่อยๆ
กินพลาดก็งานงอก
นี่เห็นไหมพอหมุนไอ้แบบเนี้ยหมุนเรื่อยๆมันต้องใจเย็นนะ โอกาสออกแบบสบายๆแล้วครับนี่ถ้าหมุนได้แบบนี้เนี่ยโอกาสที่ถ้าเครื่องไม่หล่นไม่ตกใจหล่นซะก่อนนะ <laughs> นี่ถ้าหมุนได้แบบนี้เนี่ยจบแล้วเนี่ย
ไม่
<laughs> ไม่มือนะทุกคน นี่ใครคิดว่าเปลี่ยนแบตแล้วง่ายนะมาดูเอาเองนะ นี่ มันต้องใช้ความพยายามสูงแค่ไหนอย่าให้ขาดนะ <laughs> ขาดแล้วมันจะหาตัวหมุนยาก
นั่นไง
ขาดก็ต้องหาใหม่ครับทุกคน ดึงอันนั้นออกให้หมดก่อน นี่เราเปิดมา ได้เยอะแล้วนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเขียนแบตเตอรี่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวก็หลุด